DW28
พูดคุยกับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก CGS-CIMB สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ มีโอกาสฟื้นหรือยังคะพี่เปียกหรือว่ามันยังจะลงต่อคะตลาดบ้านเรา
ขึ้นอยู่กับว่าสามารถขึ้นไปยืนเหนือ 1,580 ได้ วันไหนเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปยืนได้ก็แปลว่าตลาดจะกลับตัวครับ
ค่ะ
ถ้าในสัปดาห์นี้ยืนได้จะดีมาก ถ้าสัปดาห์นี้ยืนไม่ได้ก็ถือว่าตลาดจะอาจจะเป็นขาลงครับ
หนึ่ง
1,580 เป็นตัวตัดสินครับ
ค่ะ เป็นตัวตัดสิน ถ้ายืนได้ตลาดจะฟื้นตัว
ครับ
แต่ถ้าเกิดยืนไม่ได้ตลาดจะเป็นขาลง การลงที่ว่านี้มันจะมีdownside
ครับ
ลึกขนาดไหนคะ
เอา step แรกจะเป็นประมาณ 1,520 ครับ
step แรกนะ ยังไม่หลุด 1,500 ใช่ไหมคะ
step แรก ครับ step เป็นแนวรับต่อจากนี้ครับ 1,580 ก็จะเป็น 1,500 ถึง 1,520 ครับ
1,520ก่อนแล้ว 1,500ต่อนะคะ
ใช่ครับ ประมาณเล่นได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีแรงขายกระหน่ำขนาดนี้คะ
มันมีเรื่องอย่างเช่น อย่างเรื่องของประเทศไทยเลยนะครับ ก็มีเรื่องของโรงกลั่นที่รัฐบาลเขาจะขอเงินสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
อันนั้นมันก็สะเทือนกับ ธุรกิจที่มันกำไรดีกำไรกำลังดีเลยครับเนี่ย quarter 2 quarter 3 quarter 4 เนี่ย
อ่า
ทำให้จะต้องลดประมาณการกำไรลง คราวนี้ตัวเลขมันยังไม่รู้ เดี๋ยวคงมีการลดประมาณการลง แต่ว่าก่อนจะลดประมาณการลงก็จะมีแรงขายออกมา
กลุ่มโรงกลั่น
โดยเฉพาะ
ใช่ไหมคะ
กลุ่มโรงกลั่นเช่นพวกท็อปพวก GC พวก IRPC พวกนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้ EPS growth เฉลี่ยมันก็จะตกลงด้วย target set ก็ตาม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ลงตาม
อันนั้นคือปัญหาหลักตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้า1,500หลุดไปนี่ข้างล่างเปิดกว้างมากไหมคะ
อย่าไปคิดถึงมันเลยครับพี่หมวยเดี๋ยวจะนอนไม่หลับครับ
ได้ค่ะ งั้นดูเป็น step
ครับ
ไปสำหรับสัปดาห์นี้คือ 1,500 กับ 1,580 นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก CGS-CIMB นะคะระมัดระวังในการลงทุนค่ะ เพราะว่าความเสี่ยงรออยู่นะคะ ที่เราอยู่ในจุดนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในตรงส่วนกลางนะคะ แนวต้านใหญ่จะอยู่ที่บริเวณ 1,580 จุด ถ้ายืนได้เซ็ตจะกลับไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ทางตรงกันข้าม สัปดาห์นี้ถ้ายังยืนไม่ได้ หมายความว่า 1520 เป็นเป้าแรกในการลงนะคะ แล้วก็ 1,500 จุดจะเป็นเป้าถัดไปในการลงไปที่บริเวณแนวรับค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านนักลงทุนที่ต้องการที่จะเก็งกำไรในตัวของ Set 50 นะคะ ดูกรอบ ตรงบริเวณแนวรับแนวต้าน 1,500 1,580 นะ สามารถเล่นขึ้นได้ทั้งขาขึ้นขาลงนะคะ ตามกรอบเลยนะคะ ใครที่เทรด Set 50 นะคะ รวมไปถึงใครที่อยากจะเพิ่มทางเลือกในการลงทุนจะมีตัวของ DW ของค่าย 28 Macquarie เข้ามาช่วยเพิ่มนะคะ S50 28C 22 09C นะคะ สามารถเล่นขึ้นได้ตัวนี้มีค่า Gearing 16.9 Sensitivity 0.53 นะคะ ส่วน ฝั่งขาลงมี S5028P 2209C นะคะ มีค่า Gearing 10.1 Sensitivity 0.61 ท่านสามารถเก็งกำไรได้ทั้งสองฝั่งขาขึ้นและขาลงค่ะ สามารถทำความรู้จัก DW28 ได้เพิ่มเติมสแกน QR Code ตรงมุมจอนะคะ หรือรับบทวิเคราะห์ฟรีได้ทางไลน์นะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติดตาม